หลายท่านเคยเจอปัญหา เปิดฝากระโปรงไม่ได้ ด้วยประการทั้งปวงนะครับ ผมเจอกรณีที่ว่าสาย อันนี้สาย สาหัสสากันนะ สายดึงฝากระโปรง ขาดเลยนะครับ เนี่ยตอนนี้ดึง ปกติที่ดึงฝากระโปรงจะต้องอยู่ประมาณตรง ที่นั่งของคนขับอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีที่ดึง ของผมนี่มันหลุดออกมาเลยนะฮะแล้วก็สายก็ เนี่ยไม่สามารถดึง เปิดฝากระโปรงได้แล้วนะครับ อันนี้ก็ พยายามทุกวิธีทางแล้วนะ ดึงไม่ได้แล้ว ตัดจนถึงสายกลางก็ไม่ได้แสดงว่า ตัวล็อก ฝากระโปรงมันหลุดนะครับ ตอนนี้ก็มีปัญหาในการที่จะเปิดฝากระโปรง ก็ ลำบากนะ นี้ เวลาเราจะซ่อมจะเติมน้ำ เช็คน้ำมันเครื่องอะไรต่างๆก็เปิดเปิดขับฝากระโปรงไม่ได้แล้วนะตอนนี้นะครับ แต่ก็มีวิธีนะครับ อันนี้เป็นประสบการณ์ที่ได้สอบถามมาจากทางช่างนะครับ ถ้าเจอกรณีอย่างนี้ บางคนก็จะรื้อนะครับช่างบางคนไปถึงอู่เขาก็จะรื้อนะครับ จะรื้อทั้งระบบเลยนะครับ นี่ผมเตรียมสายไว้แล้วเตรียมสายอะไรที่จะ ที่จะเอามาเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับสายนี้นะ สายดึงฝากระโปรงเส้นใหม่เนี่ย เตรียมมาเรียบร้อยแล้ว นะครับเนี่ย ซื้อมาเรียบร้อยนะครับแต่ว่ามีปัญหาตรงมันถอดไม่ได้ เพราะว่าฝากระโปรงมันเปิดไม่ได้ อันนี้ก็พยายามจะใช้เทคนิค เปิดฝากระโปรงนะครับ สอบถามมาจากช่าง เขาบอกว่า วิธีในการเปิดฝากระโปรงนะครับ ของรถรุ่นนี้หรือว่าหลายๆรุ่น ถ้าเกิดกรณีที่สายฝากระโปรงขาดนะครับ ช่างบางคนก็ไม่บอกนะ แต่เราก็สืบเสาะค้นหาเอานะครับ ของผมนี่จะต้อง มีวิธีหนึ่งนะฮะ วิธีแรกๆของช่างทั่วไปก็คือเขาจะทำการรื้อนะครับรื้อ รื้อคอนโซลหน้านี่นะครับนะ รื้อออกมาหมดเลยนะ รื้อตัวนี้ออกมาหมดเลยนะครับซึ่งมันก็ ค่อนข้างจะยุ่งยาก นะ ต้องรื้อออกมาหมดเลยแล้วก็ไป ไปดันตรง สปริงตรงนี้นะครับ รื้อให้เห็นสปริงแล้วก็เอามือเข้าไปง้างหรือว่าเอามือเข้าไปง้าง เปิดฝากระโปรงดึงสปริงตัวล็อกฝากระโปรงให้ออกมานะครับ แต่ตอนนี้เรามีวิธีวิธีหนึ่งซึ่งไม่ต้องรื้ออะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวจะมาดูวิธีกันนะครับ เพียงแค่มี แท่งยาวๆสักแท่งหนึ่งนะครับนะ เหล็กแท่งยาวๆสักแท่งหนึ่ง แล้วก็นำรถขึ้นมาใน ยางนะครับยาง ที่จะทำงานได้สะดวกซึ่งเราจะต้อง จัดการจากข้างล่างขึ้นไปนะครับนะ โดยที่เรารื้อแค่เพียงนิดหน่อยนะฮะ รื้อตัว พลาสติกครอบ ช่วงล่าง ซึ่งเป็น คลิปล็อก ไม่กี่ตัวนะครับ ก็ตอนนี้ผมรื้อมาเรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่ได้ ทำการเปิดทำการทดลองเปิดดูนะเปิดแบบใช้เทคนิคนี้เปิดดูนะครับ ซึ่งคิดว่าน่าจะ น่าจะพอทำได้นะครับ วิธีการก็คือเราเอาเหล็กเนี่ยที่เตรียมมาไว้ ความยาวสัก กะว่า ทะลุจากข้างล่างขึ้นไปถึง ระดับฝากระโปรงได้นะ เพื่อจะไปดันสปริง จากข้างล่างขึ้นไปนะครับ แล้วก็หาตำแหน่งนะ ตำแหน่งของสปริงตัวที่เราจะดันเนี่ยมันก็อยู่แบบ ถ้ามองจาก ข้างล่างไปนะก็ค่อนข้างจะยุ่งยากหน่อยนะ อย่ามองยากหน่อยนะ ก็จะมองพยายามมอง ให้มันเห็น ตำแหน่งสปริงหน่อยตอนนี้ผม ผมมองไว้ละนะมันจะอยู่ลึกๆนั่นน่ะ อยู่ข้างในลึกๆนะ นะ โฟกัสให้ดูไม่ทราบ จะเห็นหรือเปล่านะครับนะ ซูมให้ดูนะ มันจะเป็นตัว มันจะมีสปริงอยู่นะครับ มองไปที่สังเกตที่สปริงก่อนนะ สังเกตที่สปริงแล้วก็มันจะมีเหล็กเป็น อ่าเป็นเหล็ก เห็นนะ สังเกตที่สปริงแล้วก็มันจะเห็นสปริงก่อนนะ แล้วมันจะมีเหล็กเป็นเหล็ก มันจะมีเหล็กอยู่ใต้สปริงอ่ะนะ เป็นเดือยอ่ะเป็นเดือยคล้ายๆเดือยค้ำอยู่ มันจะอยู่ใต้สปริง เราต้องสังเกตนิดนึงนะ พยายามให้ดูนะครับ เป็นความรู้นะครับเผื่อท่านไปตกที่นั่งลำบากเหมือนผมเนี่ยนะ ได้แก้ปัญหาได้ สังเกตเห็นสปริงไหมครับ อ่าเนี่ย มองผ่านสาย กระดูกงูไปนะ ผ่านสายผ่านสายกระดูกงูไปสายไฟตัว หุ้ม ลึกๆนู่นนะฮะมันจะเป็นสปริงเดี๋ยวผมจะเอาไม้ เอาเหล็กเนี่ยเข้าไปดันนะ ดันเพื่อให้ฝากระโปรงมันเปิดนะครับ เนี่ย ดูตามนะครับนะฮะเห็นไหม เข้าไปเกี่ยว ผมจะเอาเนี่ยเหล็ก นะครับ มองยากหน่อยนะ นะครับตอนนี้ผมจะดันเหล็กตัวนี้ ที่อยู่ใต้สปริงเนี่ย นะ ผมจะดันให้มัน คลายล็อก ให้ได้นะ อาจจะมองไม่ถนัด ดังละกึกละนะ อ่ะ นี่หลุดละนะครับ มาดูที่ฝากระโปรงนะ นะครับกระโปรงจะอ้าขึ้น เห็นไหม ขึ้นไปดูฮะ นี่ครับ ฝากระโปรงก็จะอ้าขึ้นเห็นไหม โอเคครับ ฝากระโปรงอ้าขึ้นแล้วก็เปิดเปิดได้ตามปกตินะครับเท่านี้นะ ช้อนเข้าไป เปิดได้ตามปกติ นะครับ นี่เห็นไหมฮะ เปิดได้ปกตินะครับ โอเคนะครับเป็นเทคนิคเล็กน้อยนะครับ ฝากไว้นะครับนี่นะครับตัวเจ้าปัญหาที่ เราแทงขึ้นมานะเป็นสปริงตัวนี้นะครับนะ โอเค